ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง chanel ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เรามาพบกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ท่านรวยแล้ว ท่านใดที่เลื่อนผ่านมาได้เจอคลิปนี้ แสดงว่าท่านมีบุญวาสนา ดวงพ้นเคราะห์แล้ว สำหรับท่านใด ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัยให้ท่านนั้นมีโชคลาภ มั่งคั่ง ร่ำรวย มีเงินแสนเงินล้าน เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทอญ คำทำนายต่อไปนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คนดวงรวยสี่ราศี เงินถล่มเข้ากระเป๋า โชคลาภพุ่งชน เงินล้านเข้าไม่ทันตั้งตัว จะเป็นท่านดวงดีที่เกิดราศีไหนกันบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่ง ราศีมังกร ดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีแห่งการเดินทาง การแสวงหาความรู้ทางจิตวิญญาณ เพราะจากดาวเสาร์ที่เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมังกร ได้โคจรมาสถิตณเขตราศีมีนที่จะทำให้เจริญรุ่งเรืองมากและมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะรักษาพยาบาล ปรัชญา ศาสนา หรือศาสตร์แห่งโหรา หรือตามสาขาอาชีพที่ตนเองถนัด แต่ต้องระวัง ถ้าบ้าวิชาอาจจะทำให้เดือดร้อนได้ นอกเหนือจากนี้ยังหมายถึง เจ้าชะตาของชาวราศีมังกร การเสี่ยงโชค เก็งกำไร อยู่ในเกณฑ์ดี และงานก่อให้เกิดเงินด้วยเช่นเดียวกัน รวมถึงควรหลีกเลี่ยงที่จะใช้เส้น วิ่งเต้นหาลาภผลในทางที่ไม่สุจริต เพราะนอกจากจะทำให้ผิดหวังแล้ว ยังจะถูกแบล็กเมลได้อีก ดังนั้นให้ระวังคนแปลกหน้าที่จะเข้ามาตีสนิท ทั้งจากใช้สื่อออนไลน์ หรือเดินทางผ่านมาผ่านไป ทำให้รักใคร่เสน่หา ก็อาจจะทำให้เสียเงินได้อย่างมหาศาล ในช่วงกลางปี ชาวราศีมังกร งานที่ทำอยู่ หรือคิดจะลงทุนเสี่ยงโชค เก็งกำไร อยู่ในเกณฑ์ดี จะได้ลาภผลประโยชน์ตามมา จะมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองทางหน้าที่การงาน เงินทองไหลมาเทมา สอง ชาวราศีมีน ราศีมีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นราศีที่จะมีพลังอย่างรู้ หรือสามารถที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตให้ตัวเองอย่างมีสติ มีเหตุผลมากขึ้น แต่ก็ควรระวังอารมณ์ที่คิดเองเออเอง จนทำให้ชีวิตของคุณเสียศูนย์ได้ ในช่วงนี้ถ้าจะเสี่ยงโชคเก็งกำไร จะมีโอกาสประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน การเสนอผลงานเริ่มโครงการใหม่ๆ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะราบรื่นและสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ในเรื่องของความรัก ความรักใคร่หลง หรือการที่ใช้สื่อออนไลน์ในการหาคู่อาจจะต้องระมัดระวัง หลังจากนี้ตั้งแต่กลางเดือนนี้เป็นต้นไป จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ญาติผู้ใหญ่จะให้โชคลาภ การเสี่ยงโชค เก็งกำไร จะประสบความสำเร็จ มีเงินทองไหลมาเทมา แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับบุญเก่าด้วย บางท่านทำบุญมาเยอะ ก็จะมีโอกาสรวยเร็วทันใจ สาม ชาวราศีสิงห์ ดวงชะตาของคุณเดินไปตามความเชื่อ ศรัทธา เชื่อถืออย่างมีสติ และไม่ต้องไปยึดติด หรือภาพลวงตาต่างๆ จะทำให้เป็นมายาแห่งใจ ดังนั้นคุณจะต้องมีสติ พิจารณาให้รอบคอบ แล้วจะแคล้วคลาด อยู่รอดปลอดภัย หลังจากนี้จะมั่งคั่ง มั่งมี จะมีโอกาสได้ลงทุนทางธุรกิจ หรือจะเสี่ยงโชค เก็งกำไรก็ตาม รวมถึงจะเสนอผลงาน เสนอโครงการ ขอขยายวงเงินกับธนาคาร จะมีโอกาสมากขึ้น และประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เงินทองจะไหลมาเทมา ในด้านความรัก คนโสดจะพบเจอรักแท้จากสื่อออนไลน์ ส่วนคนมีคู่ครองอาจจะมีบุตรธิดา นอกเหนือจากนี้ไม่มีเรื่องอะไรให้น่ากังวลใจ เพราะชีวิตของคุณกำลังจะไปในทิศทางที่เจริญก้าวหน้าขึ้น สุดท้ายนี้ ชาวราศีกันเกิดการเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดี ช่วงนี้หากจะหารายได้เพิ่มเติมให้เร่งลงมือความขยันหมั่นเพียรจะทำให้การงานของคุณนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างแน่นอน ที่สำคัญ การปี สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด อาจจะได้โชคลาภโดยเสน่หา หรือได้ส่วนแบ่ง จากกองมรดก หรือถ้าจะติดตามทวงหนี้ก็จะมีโอกาสมากขึ้น แถมอาจจะได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชค เก็งกำไร เพราะอยู่ในเกณฑ์ดี มีโอกาสที่จะสมหวังดั่งใจนึก ช่วงนี้ดวงชะตาจะไปในทิศทางที่ดี มีโอกาสหารายได้มากขึ้น ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตรึกตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ